สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัพเดทเกมวันละนิดจิตแจ่มใส อี พี ที่ สามสิบหก หลังจากหายไปนานนะครับพบกับผมแอดเช่นเคยนะครับ เป็นสตรีมเมอร์ในสังกัด MSCP Esports แล้วก็วันนี้ก็จะอยู่กับเกม Ready or Not เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยนะครับ เอาละครับสำหรับข่าวฉบับนี้ก็จะเป็นข่าวฉบับที่ หกสิบแปด ของ Ready or Not แล้วนะครับ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Roadmap นะครับว่าภายในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ Ready or Not จะมีคอนเทนต์อะไรออกมาบ้างนะครับ ซึ่งผู้พัฒนาก็บอกว่านี่เป็นเพียงแค่แผนอัปเดตภายในปีนี้เท่านั้นนะครับ ในอนาคตจะยังมีคอนเทนต์อื่นๆตามมาอีกเรื่อยๆนะครับ และเนื่องจากผู้พัฒนาเป็นทีมอินดี้นะครับ มีทีมงานไม่ค่อยเยอะ เพราะฉะนั้นแผนที่เขาปล่อยออกมานี้ก็ยังมีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาด้วยนะครับ แล้วก็สาเหตุที่เขายังไม่กล้าปล่อย roadmap มาให้เราดูก่อนหน้านั้นก็เพราะว่าเขายังไม่ค่อยมั่นใจกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ควบคุมไม่ได้ในระหว่างช่วง Early Access นั่นเองนะครับ พอตอนนี้เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ ออกมาแล้วเขาก็เลยค่อนข้างมั่นใจที่จะแชร์ roadmap นั่นเองนะครับ แล้วก็ตามรูปนี้ที่เห็นเลยนะครับ ก็จะเป็น roadmap ว่าภายในปีนี้ Ready or Not จะอัปเดตอะไรมาบ้าง ก็จะเริ่มจาก Winter สองพันยี่สิบสี่ เลยนะครับ ก็จะเป็น Hotfix สี่ ซึ่งเราทุกคนนั้นได้มาแล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นฤดูใบไม้ผลิในปีนี้นะครับ ซึ่งจะมีช่วงอยู่ระหว่างประมาณเดือนมีนาคม เมษาแล้วก็พฤษภานะครับ ก็จะได้ ดี แอล ซี หนึ่ง นะครับ ที่มีชื่อว่า Home Invasion นะครับ แล้วก็จะได้อัปเดต Ready or Not หนึ่งจุดหนึ่ง มาด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นช่วงฤดูร้อนครับ ซึ่งจะมีอยู่ช่วงเวลาประมาณเดือนมิถุนากรกฎาแล้วก็สิงหาคมนะครับ ก็จะได้ ดี แอล ซี สอง นะครับ ซึ่งตอนนี้เขาน่าจะได้ชื่อแล้วล่ะ แต่เขาเซ็นเซอร์ชื่ออยู่นะครับ ยังไม่เปิดเผยชื่อให้เราได้รู้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับฤดูใบไม้ร่วงนะครับ ก็จะเป็นช่วงเวลาประมาณเดือนกันยายนตุลาคม แล้วก็เดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็จะเป็น Ready or Not เวอร์ชัน หนึ่งจุดสอง นะครับ แล้วก็เป็นอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่า ดี แอล ซี แรกที่ชื่อว่า Home Invasion นั้น จะได้ฟรีสำหรับคนที่ซื้อ Supporter Edition มาก่อนนะครับ ซึ่งทุกๆ ดี แอล ซี นะครับก็จะมีปืนที่เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็ใช้ได้ทุกคนนะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องซื้อ ดี แอล ซี ถึงจะได้ใช้ แต่สิ่งที่คนซื้อ ดี แอล ซี เท่านั้นถึงจะมีใช้ก็คือว่ามี map ให้เล่นเพิ่มนะครับ แล้วก็มีชุดแต่งตัวเพิ่มเติมนั่นเองนะครับอ้อแล้วก็จะเพิ่มการแก้บั๊กต่างๆเข้ามาด้วยนะครับ ส่วนเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งจุดสอง ที่วางแผนไว้ในอนาคตนะครับ ก็จะมีการแก้บั๊กปรับปรุงตัวเกมแล้วก็เพิ่มคอนเทนต์ใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น Hotfix ตัวที่สี่นะครับซึ่งเป็นอัปเดตใหม่ล่าสุดที่พวกเรากำลังเล่นกันอยู่ตอนนี้นะครับ ตรงหัวข้อ Bug Fix นะครับก็จะมีอยู่สองบรรทัดนะครับซึ่งหมายความว่าแก้ไขลวดลายแล้วก็สีของฉากต่างๆในด่านสตรีมเมอร์นะครับที่มันหายไปนะครับแล้วก็ปรับปรุงระยะ draw distance ของ prop ประกอบฉากต่างๆของทุกๆด่านเลยนะครับ draw distance ก็คือระยะห่างระหว่างตัวเรากับวัตถุวัตถุหนึ่งในด่านนั้นๆนะครับถ้าเกิดว่าตัวเราเน่ะอยู่ห่างไกลจากวัตถุนั้นเกินไปตัวเกมก็จะไม่ render วัตถุนั้นนะครับเพื่อเป็นการ save ทรัพยากรของคอมเราไม่ให้ทำงานหนักเกินไปนั่นเองนะครับส่วนหัวข้อ improvement นะครับซึ่งแปลว่าการปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับอันแรกก็คือปรับปรุง Dynamic Lighting ของทุกๆด่านให้ดีขึ้นนะครับ Dynamic Lighting ก็คือแสงจากไฟจากหลอดไฟต่างๆนะครับเวลามันฉายลงตามวัตถุต่างๆนะครับมันก็จะเป็นแสงสามมิติที่ทำให้ดูสมจริงนั่นเองนะครับ อันที่สองนะครับก็คือปรับปรุง Level of Detail ของวัตถุต่างๆทุกๆชิ้นในเกมทั้งหมดเลยนะครับซึ่งหมายความว่ารวมทั้งในสถานีตำรวจด้วยแล้วก็ในด่านของจริงด้วยนั่นเองนะครับ Level of Detail ถ้าจะอธิบายให้เห็นภาพง่ายๆมันก็ประมาณว่าสมมติผมมองเห็น เอ็ม สี่ กระบอกหนึ่งตั้งอยู่ตรงโต๊ะไกลๆนะครับถ้าเกิดว่ามันอยู่ไกลเกินไปเราไม่จำเป็นที่จะต้องทำให้มันคมชัดเพื่อประหยัด save ทรัพยากรการ์ดจออะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่จำเป็นต้องชัดไงครับ เอ็ม สี่ กระบอกนั้นก็จะมีรูปร่างเบลอๆหรือเป็นทรงเหลี่ยมๆไม่จำเป็นต้องชัดนะครับแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเรายิ่งเดินเข้าไปใกล้กระบอกนั้นนะครับตัวเกมก็จะเข้าใจว่ามันต้องเริ่มให้ความสำคัญกับปืนกระบอกนั้นแล้วนะ เอ็ม สี่ ก็จะค่อยๆถูก render ให้เปลี่ยนจากรูปร่างดินน้ำมันมาเป็นรูปร่างของปืนที่มันคมชัดนั่นเองนะครับ อันที่สามก็คือการปรับปรุงความเหมาะสมของ Lighting Volumetric แล้วก็เงาของด่านฟาร์มนะครับ Lighting Volumetric มันก็อารมณ์ประมาณว่าถ้าเกิดว่าหมอกลงจัดนะครับถ้าเราส่องไฟฉายออกไปเนี่ยไฟฉายก็จะเห็นเป็นรูปร่างลำแสงลอดผ่านหมอกไปนั่นเองนะครับเป็นลำเส้น ส่วนอันที่สี่ก็คือแก้อาการแหลกในระหว่างที่เราอยู่ในสอนอนั่นเองนะครับซึ่งจากที่ผมลองเข้าไปทดสอบตอนทำคลิปก็เห็นได้ชัดเลยนะครับว่ามันดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแบบโอ้โหน่าตกใจเลยครับไม่แหลกแล้วเทียบกับนี้นะครับอันนี้เป็นคลิปเก่านะครับตอนที่ผมเล่นเกิดตายวนเวียน อี พี แรกนะครับตอนเข้ามาสอนอแบบโอ้โหแหลกอะไรขนาดนี้กับตัวนี้นะครับอันนี้ Hotfix สี่คือแบบโอ้โหลื่นหัวแตกเลยนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือการปรับปรุงทำให้กระจกมองของโล่นั้นมองเห็นได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็โดยเฉพาะผมนะซึ่งเป็นเมนคนเล่นโล่คือแบบโอ้โหน้ำตาแทบไหลขอบคุณมากครับวันในที่สุดมันก็ดีขึ้นแล้วนั่นเองนะครับแต่สำหรับท่านใดที่ไม่ได้เล่นโล่ครับผมอยากให้เข้าใจหัวอกคนเล่นโล่ครับอันนี้จะเป็นคลิปตอนที่มันยังไม่ได้แก้นะครับมันจะเป็นอย่างนี้เลยมองเห็นแบบยากมากนะครับคือแบบอะไรเนี่ยกับตัวนี้ครับเนี่ยเป็นไงดีขึ้นไหมครับ มองเห็นอย่างชัดเจนแจ่มใสแล้วนั่นเองนะครับ
จบลงแล้วนะครับสำหรับอัปเดตเกมวันละนิดจิตแจ่มใส อี พี ที่ สามสิบหก นะครับอัปเดตเกมไม่มากไปไม่น้อยไปจิตใจจะได้แจ่มใสนะครับและผมก็บอกว่า อี พี นี้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนจะได้ความสนุกสนานและก็เพลิดเพลินไปกับ อี พี นี้นะครับจริงๆแล้วรายการนี้ไม่ได้หายไปไหนครับแต่ว่าผมก็รอเกมมาอัปเดตอยู่ไม่ว่าจะเป็น City Skyline บ้าง Ready or Not บ้างหรือว่าเกมอื่นบ้างที่ผมเคยเล่นกับเพื่อนๆนะครับก็จนกว่าจะถึงวันนั้นก็พบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับจนกว่าจะเจอเกมใหม่ที่มันอัปเดตนะครับ